เอ่ออันนี้ อะไรกันบ้างครับ
อะไรล่ะแอะ บอกมาดีนี่ว่าคืออะไรเนี่ย
อะไรฮะ
น้ำมะพร้าวปั่น
อืม
พระครู
อะไรพระครู
สาธุ
สาคู
ตาครู
แหมขึ้นครูไปเลย
อืม
แต่กินหมดแล้ว
โอ้
เขาบอกว่ากินแล้วดี กินแล้วไม่อ้วน
<laughs> ใช่ครับกินแล้วไม่อ้วนนะฮะ
ดูนะไม่อ้วนนะ
อ่า แล้วคุณแม่คุณแม่
อันนี้นี่นี่นะคะโอ้โหนี่จะบอกว่าแก้วที่สอง ดูดกันทั้งวัน
อยู่อยู่ที่ไหนกันครับตอนนี้
อันนี้นี่อันนี้อยู่สามพรานนะคะอันนี้ก็อร่อยมากเลยค่ะรสชาติถูกปากถูกคอถูกใจนะคะแคนทาลูปปั่นค่ะแต่เป็นสมูทตี้นะคะอุ้ยกินแล้วฟินค่ะดูสิคะ
ว้าว ละ ละเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะร้านคุณนายคาเฟ่นะฮะสามพรานนะครับผม
ร้านคุณนายคาเฟ่นะคะสามพรานนะคะดูก่อนนะคะแก้วหนึ่งใช้คนทำประมาณนี่ประมาณสี่ห้าคนรู้เลยว่าทำไมถึงอร่อย
อร่อยไหมฮะ นี
เพราะเขาใส่ใจกับการทำมากเลยเห็นป่ะคะเออเห็นไหม
่ signature ของที่นี่เมนูอะไรครับเด็ดๆเลยครับผม
อาหารหรือเครื่องดื่มคะ
อาหารครับผม
อ่ามีปลาช่อนโฮคือค่ะ แล้วก็เม็ดมะม่วงผัดหนังไก่ ค่ะ แล้วก็บาร์บีคิวคนในนะคะ
ครับแล้วเครื่องดื่มแล้วฮะ
เครื่องดื่มก็มะพร้าวปั่นสาคูค่ะ
อืม ครับผมนี่ฮะ เมนูน้องๆแล้วมะพร้าวก็เอาที่นี่สดๆเลยนะฮะ
พ่อสอยจากต้น
สอยจากจากต้นสดๆจากไร่
เพราะว่าเราจะไปออก
มะพร้าวปั่นครับมะพร้าวปั่นเนี่ยสมูทตี้แล้วก็เป็นสาคูอร่อยอร่อย
แล้วไม่เป็น